มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายชื่อ 34 จังหวัดเจอฝนฟ้าคะนองเตรียมรับมือ 28 มีนาคม 2567 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ ขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ สำหรับลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ฝุ่นละอองระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อน พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยภาคเหนืออากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่งนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา หนองบัวลำพู ขอนแก่น บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-30 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 29-30 องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ 36-38 องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ